โปรแกรมนัดต่อไปนะครับเป็นฟุตบอล FA ครับนะครับเราจะต้องออกไปเยือนนะครับเล็กแฮมนะครับผมก่อนจะไปเจอกันนะครับเราไปส่องดีกว่านะครับว่าเล็กแฮมนั้นเป็นทีมยังไงบ้าง ตอนนี้เล็กแฮมนะครับเล่นอยู่ในสกายเบ็ดลีกวันนะครับเหนือกว่าเรา1ชั้นนะครับคุมทีมโดยนะครับฟิลพากินสันนะครับคุมทีมทั้งหมดนะครับ130 นัดทำทีมชนะ62 นัดเสมอ34 นัดและแพ้34 นัดนะครับก็จัดว่าเป็นผู้จัดการทีมที่คุมทีมมาได้อย่างยาวนานนะครับในเมื่อนัดนี้เราไปเยือนเขานะครับก็ไปส่องสนามหน่อยดีกว่านะครับ โอเคครับโอ้โหใช้สนามที่ใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ110นะครับคูณ75เมตรนะครับ แล้วของเราใช้แค่100นะครับคูณ65เมตรอันนี้คือสนามมันใหญ่กว่าสนามเราเยอะสุดๆเลยนะอู้จะเตรียมการรับมือยังไงฮะ สำหรับเล็กแฮมนะครับรู้สึกว่าจะเล่นในแผน 3-4-3 นะครับเป็นการจัดแผนการเล่นที่ดูแปลกๆเหมือนกันนะครับ มีดาวซันโวคือลีคนนี้นะครับ ยิงได้5ประตูนะครับเล่นเป็นกองกลางตัวลุกนะครับ เล่นรวมทุกรายการไปนะ23 นัดนะครับยิงได้5ประตูนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวลุกก็ถือว่าอันตรายทีเดียวนะครับและก็มีผู้เล่นคนนี้นะครับดูฮานี่นะครับ คนนี้ ผ่านบอลเป็นประตูเยอะที่สุดนะครับ22 นัดผ่านบอลทั้งหมด ไป4ลูกด้วยกันนะครับน่าจะเป็นนักเตะเก่าของแมนซิตี้นะเว้ยนะครับตัวนี้ ก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่สเกลส่งมาให้นะครับ ในตำแหน่งของกองกลางนะครับ คอนโนลี่นะครับ โอ้โห มีค่าการบล็อกบอลที่ดีนะครับแล้วก็การแย่งโหม่งบอลนะครับโอเคครับแล้วสูตรโยนยาวของเรามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีคนนี้ครับที่เป็นนักเตะคนสำคัญของเขานะครับ ซูโซโฮนะครับรู้สึกว่ากองกลางเขาจะเด่นไปในส่วนของการ defense นะครับดูฮะก็มีอัตราการบล็อกที่สูงนะครับแล้วก็อัตราการโหม่งบอลนะครับ โอ้โห tackle ก็สูงด้วยนะฮะใกล้เคียงกันกับ คอนโนลี่เลยนะครับ หลักๆสเกลส่งมานะครับก็มีอยู่2ตัวนะครับที่เราต้องระวังนะครับ หลังจากไปส่องคู่แข่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รู้แล้วนะครับว่าสนามเขาเป็นสนามที่ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นนัดนี้นะผมจะเน้นเล่นรับแล้วรอสวนกลับนะครับโดยฮะจะเล่นบอลในส่วนของสไตล์โยนยาวนะฮะ โยนยาวมั่วๆไปให้ศูนย์หน้า3ตัวเราที่มีอยู่นะฮะวิ่งนะครับมันต้องมีฟุกบ้างสักลูก2ลูกนะฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับจากบุกโจมตีนะผมจะตั้งเป็นรอสวนกลับนะครับ แล้วก็โจมตีแนวกว้างนะครับก็จะเล่นเป็นห่างกันไปเลยนะครับ สปีดการเล่นที่สูงวิธีผ่านบอลสมดุล ก็ไม่น่าจะได้ครับก็จะเน้นวางบอลยาวมากๆนะครับ ส่วน เลี้ยงจี้เข้าหาตัวนะครับก็จะเป็นพยายามไม่เลี้ยงบอลนะครับ เพราะว่าเขาอยู่เหนือกว่าเรา1ชั้นนะครับเป็นทีมที่แข็งกว่าเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่านะครับก็ ตัวนักเตะเรามันก็อ่อนด้วยนะครับจะไปเลี้ยงบอลจี้ก็หาเขามันก็กระไรกระไรอยู่ฮะคงเหมือนเด็กเล่นกับผู้ใหญ่นะครับ ในส่วนของการตั้งรับนะครับลายกองหลังนะครับผมจะดึงลงมาต่ำเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเน้นรับให้เหนียวแน่นนะครับแล้วก็สวนตุ้มเป็นประตูนะฮะ และนี่คือ11ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ผมจะส่งลงเล่นในนัดนี้นะครับบางตัวก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงนี้ตารางการแข่งมันถี่มากครับคุณผู้ชมครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าจะเอาชนะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับในส่วนของการสั่งประกบนะครับเราก็จะประกบตาย ดูหน้าของเขาไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวคือลีนะครับโอเค ประกบไว้ฮะ ตัวนี้ครับที่เราไปส่องมานะครับสองคนนี้คือ ซูโซโฮนะครับ ก็ประกบ ไปเลยฮะ ทำลายเกมไปเลยครับกับคอนโนลี่นะครับสองคนนี้ที่เป็นตัวอันตรายของเขานะฮะ อย่าให้มันได้เล่นง่ายๆครับ ไล่เพจกองหลังไปด้วยนะครับ โอเคครับในส่วนของการสั่งประกบนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ฟุตบอล FA ครับออกมาเยือนเล็กแฮม ชนชั้นวรรณะห่างจากเรามากเหลือเกินครับแต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องตบ ตบ ตบทุกทีมให้เกิดใจเลยนะครับคุณผู้ชม จะพูดถึงเรื่องตบเลยครับนัดนี้ผมว่าผมน่าจะโดนยำเละเลยนะครับ ครับเริ่มเกมมาแล้วนะฮะ ก็เดินลงสนามมาแล้ว Welling United ของเรานะครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับผู้ชมในสนามวันนี้มีอยู่ถึง 6,500 กว่าคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มเกมมาก็เป็นเจ้าบ้านนะครับเริ่มบุกมาเลยนะครับดูฮะปาดมา บล็อกได้ครับแล้วอู้หูอาจารย์ไลกี้สกัดมาขอลิงเก็บบอลได้อู้หูโดนแย่งไปฮะ นักเตะเรามันอ่อนปวกเปียกขนาดนั้นจะไปกระชากหนีเขาได้ยังไงโอ้โหดูซินแคร์จังหวะนี้ครับอู้ออกชายังได้อยู่สกัดออกมาชาวเดอร์ไม่ได้ครับแล้วเขาซินแคร์ยังไงฮะ ปาดมาจังหวะนี้อู้หู เดี๋ยวนะครับขอแก้เกมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับขนาดผมว่าผมดันลายลงมาลึกมากแล้วนะเขาก็ยังดันขึ้นมาอีกนะครับโอ้โหเราต้องลงมาในระดับนี้เลยนะครับสำหรับลายกองหลังเรานะครับคุณผู้ชมครับ ไป แก้เกมแล้ว โอเคครับโมเดนฮะมาที่ทิศาสตร์ยังไงครับ มองมาที่วิกเกอร์ โอกชาศาสตร์ยาวโด่งๆมาโอ้โหวิลเลียมไม่เคยโมงได้สักทีแล้วลีหลุดมาจังหวะนี้มาที่ซินแคร์โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห8 นาทีโดนขึ้นนำไปแล้วนะฮะ1-0ครับ ดูว่าวิลเลียมมันไม่ยอมโดดเลยนะครับมันเป็นอะไรมันไม่โดดนะ แล้วดูลีฮะหลุดมาจังหวะนี้ซินแคร์โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ก็จะทำเต็มที่นะฮะ ตัดมาจังหวะนี้ครับโมเดิร์นครับมาที่ทิศซัด โอ้โหโดนดันลงมาลึกเลยครับบิกเกอร์ได้บอลจังหวะนี้ทิ้งยาวๆออกมาจะให้คอลลิงโอ้โหมอริงสันดักอยู่แล้วครับแล้วก็โยนมาที่ลีครั้งหนึ่ง ดูฮันนี่ ตูโซโฮ ลีอ้าวโดนคารัมโลแย่งไปฮะอาจารย์ไลกี้เล่นเร็วฮะมาที่คอลลิงไหลมาที่คารัมโลโอ้โหโดนสไลด์ไป ลีออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ ชาวเดอร์ทิ้งมาให้วิลเลียมหลุดเดียวมาจังหวะนี้แล้วซัดอู้ยเสียดายฮะจังหวะนี้ โอ้โหหลุดเดียวมายิงไม่เข้าครับวิลเลียมไม่เป็นไรครับวิกเกอร์ โยนก็มาไม่ถึงวิลเลียมยังวิ่งมาเก็บบอลไม่ได้ครับยังไงฮะกลับมาที่ไว้ทิ้งยาวโด่งๆมาจะให้ชาวเดอร์โอ้โห เสียดายวิลเลียมจังหวะเมื่อกี้จริงๆฮะ ฟรีคิกระยะสังหารระยะอันตรายวิกเกอร์ยังไงครับรับหน้าที่สังหารแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โห ไม่ได้ครับ โอเคครับไว้ ทุ่มมาให้ชาวเดอร์ ชาวเดอร์พลิกกลับมาที่ไว้โยนข้ามฟากมาไม่ถึงไม่มีใครแล้วเขาสาดยาวทิ้งมาจังหวะนี้เก็บบอลได้ด้วยอาจารย์ไลกี้ไปแย่งมาได้โอกชา โยนกลับมาใหม่อ้าวพายได้บอลจังหวะนี้แล้วโยนมาชาวเดอร์โอ้โห ตามตีเสมอได้ครับ1-1ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหชุลมุนวุ่นวายจริงๆครับนัดนี้ดูฮะแล้วพายฮะ ทีแรกสงสัยอยู่ว่ามันจะโยนมาให้ใครครับแล้วชาวเดอร์สอดมาจากไหนไม่รู้ครับแปเข้าไปเลยฮะโอ้โห เอาละครับเสมอกันไปครับ1-1หมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ที่1-1นะครับ คอลลิงนัดนี้เล่นไม่ออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ แก้เกมหน่อยนะครับ อาจารย์ไลกี้ผมจะสลับตำแหน่งกับวิกเกอร์นะครับเพราะว่าวิกเกอร์รู้สึกว่านัดนี้ไม่ฟิตนะครับแล้วจะให้มาโลนี่ ลงมาเล่นในตำแหน่งของ Deep Lying Playmaker แทนนะครับในส่วนของศูนย์หน้านะครับไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับสลับตำแหน่งนะครับวิลเลียมกับชาวเดอร์นะครับผมเพราะว่าวิลเลียมเล่นตรงกลางแล้วเล่นไม่ออกครับโหม่งบอลไม่ได้นะครับ ก็จะให้วิลเลียมมาเล่นตรงนี้แทนนะครับผม แล้วก็จะสลับตำแหน่งจาเดนวิลเลียมกับคอลลิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้วิลเลียมไปเล่นทางซ้ายนะครับแล้วคอลลิงไปเล่นทางขวา หลักๆก็มีเปลี่ยนแปลงเท่านี้นะครับมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ จะยิงประตูขึ้นนำได้หรือเปล่านะครับหรือว่า <laughs> จะโดนถล่มเละนะครับ แล้วผู้รักษาประตูเขาโยนมาจังหวะนี้ โอเคครับทิซาร์ได้บอลอยู่ ที่โอกชาทิ้งยาวมาโอ้โหศูนย์หน้าเราเดินดันลายลงมาพอดีครับ แล้ว โอ้โหวิลเลียมขยันมากครับลงมาไล่บอลไม่ได้ทิซาร์โยนมาไม่ถึงชาวเดอร์แล้วเขาก็โยนมาอีกครั้งวิลเลียมเก็บบอลได้จังหวะนี้ กระชากมายังไงครับกลับมาตั้งเกมกันที่มาโลนี่ เห็นแล้วทิ้งออกมาให้คอลลิงวิ่งตามทันด้วยคอลลิงค่อยๆเลาะมาโอ้โหอาจารย์ไลกี้ยังได้ทิ้งมาชาวเดอร์บอลลงโลก ขึ้นนำไปครับ2-1โอ้โห ตามแผนเป๊ะครับผมโอ้โห คอลลิงครับ คือให้คอลลิงไปเล่นทางขวาเพราะว่าคอลลิงมันถนัดเท้าซ้ายนะครับกะให้เลี้ยงตัดเข้ามาครับแล้วดูว่าจังหวะนี้โอ้โห ชาวเดอร์ฮะ ยิงขึ้นนำให้กับเราไปได้แล้วครับผม ดูอาจารย์ไลกี้ครับ โอ้โหเซนบอลนี่สุดจริงๆฮะ ครับขึ้นนำไปแล้วครับ จะยันอยู่หรือเปล่าครับ มาถึงตรงนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีแล้วนะครับผม วิลเลียม ยังไงครับมอริงสัน ดูฮะเขาจ่ายบอลกันแม่นยำทีเดียวแล้วโยนมาจังหวะนี้ไหวโหม่งพลาดแล้วโอ้โหโมเดิร์นยังเหนียวครับโอ้โห แม็กคาเลนครับ โยนมาจังหวะนี้ โยนมาอีกครั้งแล้วโอ้โห โดนโจมตีลูกกลางอากาศเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับนัดนี้ เล่นไปเล่นมานะครับรู้สึกว่าก็สูสีอยู่นะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลถึงแม้ว่าจะน้อยกว่านะครับแต่การยิงประตูก็ไล่เลี่ยกันอยู่นะครับผัดกันยิงคนละครั้งสองครั้งครับมอริสันพุ่มมาเสียจุดโทษมากเลยครับตอนนี้แล้วโอ้โห เซฟได้โอ้โหเหนียวจริงๆอะโมเดิร์นจังหวะนี้ฮะเสียจุดโทษ อุ้ย อะไรวะ แม่งโคตรโกง โอ้โห งงมากนะครับ อยู่ดีๆเสียจุดโทษซะอย่างนั้นโอ้โห โดนโกงครับผมโดนโกงครับคุณผู้ชมครับช่วยผมด้วยครับผมโดนโกง โอ้โห งงอะอะไรวะ เสมอกันอยู่2-2ครับ มาที่ลีจังหวะนี้ มอริสันโยนมาอีกซินแคร์ได้โขกทิซาร์สกัดออกมา และยังไงครับ ออตเตอร์ก้มหน้าแล้วปั่นมาให้ลีโอ้โห สินแคร์ปาดมาที่ซัดสกัดมาได้บอลอยู่ที่ไว้โยนยาวๆมาโอ้โหชาวเดอร์ไม่ได้ฮะ แล้วเขาโยนมาอีกจังหวะนี้โอ้โหชนคาน <laughs> เอาละครับไว้ได้อยู่สาดยาวมาเอา คอลิงครับเสียดายจังหวะนี้ไม่ได้โอกชายังเหนียวอยู่ฮะ แล้วไว้ได้บอลอยู่ครับทิ้งยาวๆมา คอลิงจกไปได้ครับคอลิงยังไงอะมาได้อีกคอลิงอีกนิดหนึ่งลูกแล้วซัดโอ้โห ขึ้นนำครับ3-2ครับโอ้โห สุดจริงๆนะลูกนี้ขอลิงดูฮะโอ้โหฉกมาได้ฮะแล้วไม่มีความเร็วนะครับแต่ค่อยๆเลื้อยมาฮะโอ้โหแล้วมันเป็นจังหวะสวนกลับครับ สวยจริงๆครับเท้าซ้ายลูกนี้โอ้โห สุดจริงๆนะจังหวะนี้โอ้โหจบเกมครับคุณผู้ชมครับพลิกชนะได้ครับ3-2ครับโอ้โห ผมนี่มันสุดยอดกุนซือจริงๆนะฮะโอ้โห วางแผนการเล่นมาได้แบบว่าแยบยลจริงๆนะครับแล้วนักเตะนะครับถึงแม้ว่า ค่าพลังต่างๆจะอ่อนกว่าเขาเยอะเลยนะครับแต่เรา สามารถนะร่วมมือกันจนสามารถเอาชนะเข้ามาได้กับ3-2ครับผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอล FA ครับโอ้โหเก่งจริงๆกูเนี่ยโอ้โห หลังจากผ่านเข้ารอบฟุตบอล FA ครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพลิกชนะมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของอาการบาดเจ็บนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะโปรแกรมการแข่งขันมันถี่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 เหลือเกินนะครับ ก็นักเตะเรานะครับก็จะ ไล่เจ็บกันไปเยอะทีเดียวนะครับดูฮะวิกเกอร์นะครับตอนนี้เจ็บหำนะครับพัก6สัปดาห์นะครับผมสเตฟานเพลก็เจ็บหำอีกเหมือนกันนะครับ พักไปอีก 4-5 สัปดาห์นะครับ2คนนี้รู้สึก มันไปตีหลี่หรือเปล่าครับเจ็บหำทั้งคู่นะครับ ส่วนคริสเซล่านะครับคนนี้ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะเจ็บยาวด้วยนะครับเจ็บไปถึง5เดือนเลยนะครับน่าจะเจ็บตรงสะโพกนะครับสำหรับคริสเซล่า ส่วนทอมพลักคนนี้ก็เจ็บไปนานแล้วนะครับแต่อีก8วันนะครับถึงจะกลับมานะครับ ก็โอ้โหนักเตะสำคัญทั้งนั้นนะครับที่เจ็บไปนะครับ ดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์ครับออกมาเยือนเลตันโอเลียนครับอันดับ2กับอันดับ3ดวลกันครับมันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเปิดเข้ามาลูกนี้สวย โอ้โหสมิธครับ เล่นกัน2คนแล้วออกชาทิ้งมาดูซิกดูดบอลไว้ได้มาให้วิลเลียมสันโอ้โห จบเกมครับเสมอกันไป1-1แบ่งไปกันคนละแต้มนะครับดาร์บี้แมตช์อีกนัดครับเล่นในบ้านเจอกับดอนคาร์เตอร์ครับทีมอันดับที่4มูรินโญ่จงมาสิงมูรินโญ่จงมาสิงมูรินโญ่จงมาสิงไปยังได้อยู่เล่นกันกับแอสตัน ไหวโยนมาใหม่จังหวะนี้อู้หูยแล้วเจมโลซัสโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วกับ1-0ครับโอ้โห หมดเวลาครับก็เอาชนะไปได้ครับ1-0ครับผมเล่นในบ้านเจอกับโซลีฮันมัวครับทีมอันดับที่7ช่วงนี้โปรแกรมมีแต่โหดๆทั้งนั้นนะครับแต่ยังไงก็จะสู้ให้มันเต็มที่ครับ แล้วเข้ามากลางให้มาโลนี่โขกต่อมาที่วิกเกอร์วิกเกอร์พลิกมาได้แล้วโอ้โห แล้วเขาเปิดมาโอ้โหเขาก็นิ่มๆเหมือนกันครับจังหวะนี้ จบเกมครับก็เสมอกันไปอีกแล้วครับ1-1ครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแข่งมา23นัดนะครับสุดท้ายนะครับเป็นวอซอนะครับที่นำอยู่ที่อันดับที่1นะครับมีอยู่52คะแนนส่วน Welling United ของเรานะครับอยู่อันดับที่2นะครับมีอยู่46คะแนนตามมาด้วยเลตันโอเลียนนะครับมีอยู่43คะแนนนะครับก็สำหรับ Sky Bet League 2นะครับก็จะเอาอันดับที่1ถึง3นะครับเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับส่วนอันดับที่4ถึง7นะครับไปเพย์ออฟอีกทีหนึ่งนะครับส่วนอันดับดาวซันโวตอนนี้ก็เป็นนะครับสตีเวนนะครับซัดไปทั้งหมด17ลูกนะครับตามมาด้วยจาเดนวิลเลียมของเราครับ13ประตูนะครับแล้วก็ เลอันลอฟนะครับ12ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้จาเดนวิลเลียมนะครับก็ บาดเจ็บนะครับต้องพักถึง2สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้การผลิตสกอร์ของเขานั้นต้องหยุดลงนะครับ สำหรับ part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part หน้านะก็น่าจะเป็นปีหน้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับปีเก่าอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปนะครับเริ่มกันใหม่ปีหน้าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ